สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขุมทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ
บ่เคยเป็นสองรองใคร
บ่ายนี้นะคะก็มาเล่นกับสาวๆนะคะ
อุ้ยสาวๆเด็กอุ้ยหัวขาดหัว
มาบุก มาบุกบ้านอีกแล้ว
เฮียนกับส้มมันหกเนาะ
มาบุกบ้านอีกแล้ว มาบุกบ้านซุ่มเมียนอกสมรสโอ้ยซุ่มเมียนอกสมรส
มีแต่ผู้ชายค่ะ <laughs> เมียนอกสมรสจริงๆเมียนอกสมร
<laughs> มึงเนี่ยเอา พาฉันว่ายังฉันก็บอกไปแล้วนั่น
สบ่ได้จดทะเบียนคือเขา ฟังไว้เนาะ
อันนี้นางเอกอ้อน
สวัสดีค่ะ
อ้อนอัจฉริยะนะคะ
โอ้ยค่ะ อัจฉริยะ
เอาบ่
ออนเกียรติสลาพรค่
เอา
อัจฉริยะของพระเอกเบลจ้ะ
ะ
บ่
แต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า
อ้อนอัชราสนอก <laughs>
เอาไหม
บ่เคยเป็นสองรองภาย แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ฮ้องไห้มันต้องสูงกว่านี้
แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่
มัน
บ่สุด
ฮ้องไห้
อันนี้เสียงแหลมบ่แม่นเสียงสูง
แต่ใน
เอา
วันนี้
มันก็สุดมันก็แบบเทียบเสียงแหลมเด้หาหากินน้ำเสียงแหลมได้แม่
ได้ทำหน้าเบ้มันต้อง บอก
ยืนดู ยืน
มันต้องยืนมันต้องค่อยสุด
ยืน
เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองภาย แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ฮ้องไห้
เมื่อเมียอายหูว่า
มาเออมันบ่ได้ บ่ อันที่จริงมันก็เป็นเวอร์ชั่นใครเวอร์ชั่นมันไงคะ
นอกจาก ใช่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 โอ้ยแต่ก้อยก็ไม่ถึงเด้อค่ะ
อืม ฮะ
แต่เพิ่นแต่เพิ่นก็บ่ถึงเด้อ
น้องน้อง
แต่เพิ่นก็หลบไม่โอ้ยเพิ่นก็เป็นนักร้องแบบ
อืม
professional หรอกเพิ่นเรียก
แต่ใน
อืม เขาเรียกว่ามีลูกลูก
วันนี้
มีลูกลูกหลบ
หลบ
ลูกลบแมนฉันฉันเป็นคนว่ามีลูกลบ
เขามีลูกหลบได้ แต่ในวันนี้
ไม่มีใครร้องได้ค่ะ
แต่ว่าก็สามารถไปได้แต่ไม่มีลูกหลบ
แต่ทุกคนมีลูกหลบของตัวเอง
แต่ใน
เอกลักษณ์
วันนี้
ใช่ทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
เอกลักษณ์ไผมัน
ได้ทำหน้าที่ฮ้องไห้จะจะเอาเมียบ้างอันดับสอง
เมื่อเมียอายหูว่านอกใจ
เออเอาให้มันจบ อันนี้ไปแบบพัวพัวไหม
สิให้น้องอยู่จังใด
มันไม่มันไม่มีแบบอย่างนี้ไหมมันแบบพูดไปอย่างนี้เลยไหม
ไม่มีอ่ะ น้องซื้อปึด
เออ
แมน
เสียงดีนะ
เสียงดี
อันนี้คู่ตี
ไม่มีอารมณ์
<laughs> เสียงดีเสียงแล้วเสียงดีเสียงดีบอเสียงเสียงน้องสีแหลมเป็ด
เสียงดีเสียงดี ยอมตกเป็นรองไปมองเขาดีกว่า
พี่เป็นคนเสียงแหลม
ได้รับฉายาเมียวางอันดับที่สอง
เขารับของกระเซ้าวาน
พอได้บ่ พอได้บ่จ้า
อ๋อได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ
อยากเป็นที่หนึ่ง แต่อายนั้นให้เป็นรอง ตรงนี้ค่ะเขาได้ครอบครอง แต่น้องจบลอยให้คอยทาง
คือบักคัก คือบักคัก คือชีวิตหนูน่ะแม่หนู
แม่
เพื่อนสาว
ร้องเพลงนั้นค่อยหมด
อย่ากัดนะเดี๋ยวฉันร้องให้
เพลงไหนลูกเพลงไหน เพลงไหน เพลงไหนลูกเพลงไหนเหมือน เพลงไหนเหมือนที่สุด ของนาง
มีเหตุผลแต่ว่าทำนองเอาต่อไปว่าจะได้สิแบบว่าว่าจะสิไป
ดูน้องลองสอบมันเป็น นะ บ่อยากเว้าหลายเห็นยามใด
เพลงโก้มันสิเป็นอมตะ มั่นใจเลยคันคนหวงเพลงใดน่ะแม่นโลด
น้ำลายมันเหี่ย เนี่ย
คือป๋าเมียเห็นบ่หวงไว้คักๆว่าสิให้
ว่าบัง
เอาพวกกัน
ข่อย
พวกดัดฟันมันมักน้ำลายเหี่ยล่ะมักเวลานอนน่ะน้ำลาย
มาให้ไอ้แคทไอ้แคทก็ยังได้
เอาอีพีที่แล้วฉันไปซ้อมเพลงเนาะซ้อม
เหย
คันเพลงใดหวง
ไปซ้อมมาลิ้นมาพันกันอยู่เล็กปิ่มแบบจะรู้ว่าควรกับของอะไร
คันเพลงใดหวงคักๆก็แม่นโลด
ปากเว้าว่าป้าว่าป้าใบยาก็บ่เห็นจอยแท้มีเมียใหญ่เมียน้อยแท้มีเมียใหญ่เมียน้อยผู้หญิงคือคอยบ่เอาเด้อเด้อพี่สวยบ่คักแต่ฮักในศักดิ์ศรีสวยบ่คักแต่ฮักในศักดิ์ศรีผู้ชายยุคนี้แตกโคบโคบอยู่ไปยายต่อ
จานเพก็ว่าซื้อข่อยยังบ่ขายเลยข่อยหวงหยังอยู่
เอามันมันลงจะสั่นเจ
บอกว่าลงแบบลบลิขสิทธิ์ไหม
ก็
ไม่ใช่
ล่ำบัดนี้
แล้วมันจะไปยังไงอ่ะไปบ่ได้ลองบ่ได้
โอ้ย
ผู้ชายยุคนี้แตกโคบโคบอยู่
โอ้ยได้ใจ
โอ้ยได้ใช้คนเจ้าซัวเพิ่นเฟดมาดูหวานเว้าคักแน่เว้าแท้แค่เพิ่นนัดกินข้าวหวานเว้าในในพี่บุหลอกพี่มันบ่ได้ฟังจังหวะฟังฟัง
หลอกกันฉันได้บอกนี้หลอกกันใช่ไหมผู้ชายเจ้าชู้นี่นอ
อันนี้ก็ว่าภาษีเนี่ย
เปิดเราใส่โลด
หลอกจับหลอกจอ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 ได้จอแล้วอายกับป่า
บ่ป๋า
เฮ้ฮะโอ้นี่แหละมันก็เลยมาขัดกูเลยไปว่าเป็น
ได้จอแล้วไอ้บ่ป๋า
แล้วอ้ายบ่ป๋า
หลอกจับหลอกจอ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 แล้วได้จอแล้วอายบ่ป่าเห็นมีเมียน้อยเมียใหญ่มากมายเข้ามาบ่เห็นใบหญ้าจักเถื่อน้องเบื่อแล้วเด้อ
ได้จอแล้วอาย
คนละท่อน
เอาเอาท่อนไหนค่ะท่อนนี้
ต่อไปตัว
ฉันได้ท่อนเดียว
ใกล้
ทอมันจบ
ใกล้จบไป
รัน
ใกล้จบไปแล้วแต่ว่าก็อันลบออกสองอันมันก็ได้ได้แต่
อัน ยังวะ
เอออย่าเฝ้า
ท่อน
คิดว่า
เดี๋ยวให้แล้ว อี พี นี้ก่อนครูสิ
โอ้ยได้ใช่คนเจ้าชู้เพิ่นเสร็จมาดูว่าหวานเว้าคักแน่
เฮ็ดได้ดอกมัน มันจังสิ บ่หนักสมองเจ้าของ เพราะว่ามัน
เว้าแท้แค่เพิ่นนัดกินข้าวหวานเว้าในใน
ได้ซ้อม อีพีนี้ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดให้เทื่อ
แต่ว่าไอ้มีเมียอยู่บ่ไกลแต่ว่าไอ้มีเมียอยู่บ่ไกลสิไปป่าไว้ไว้มาเทแค่นางน้องสิให้ทองเส้นใหญ่เท่าแขน
ลองบ่ได้
สิให้ทองเส้นใหญ่เท่าแขนสิให้ทั้งแหวนรถยนต์ไอโซ
อยู่บ่ตายที่หมายหักเธอผู้เดียว
นั่งควบกันนี่
หัวใจน้องนี่พองโตหัวใจน้องนี่พองโตพุทธังพุทโธขอให้เป็นความจริงพุทธังพุทโธขอให้เป็น
เนี่ยมองจุดขายมัน
ความจริ
เบา
ง
หำฮอนความสัมพันธ์
ใจ น้องนี่ละอายบ่ทิ้งบ่คุยไผเด้อ
มันต้องนอนแบบจู้ๆนะ
อืม
พี่
กูก็มาถ่ายเอาอยู่ที่นอนมึงก็เบิ่ง
บอกเฟซเลยลบ memory รออายผู้เดียว
ยังฮักกันคือเก่าหรือว่ามีคนอื่นมาแทน
รอไอเลี้ยวป่าเพิ่นมา รอไอเลี้ยวป่าเพิ่นมาลอยจะเลยเวลาบ่เห็นป่าเลยอาย
ยังเป็นอ้ายบ่คนเห็นสถานะแฟน
แล้วก็ หลอกกันใช่ไหม ผู้ชายเจ้าชู้
หรือสายแน่นขาดตั้งแต่เฮา
นี่นอ หลอกจับหลอกจอจ้าจอ
ไกล ไปอยู่ทางใด
จ้าจอได้เจาะแล้วอายบ่ป่า
ฝากหาใจ เด้อล่ะ
เห็นมีเมียน้อย
ว่าฮัก ให้มา
เมียใหญ่มากมายเข้ามา
มันอยู่สถานะอันนี้เพลงนี้มีความหมายบักคักเลย
บ่เห็นใบยาจากเถื่อน้องเบื่อแล้วเด้
เปิดว่าอย่าทิ้งกันเด้
ชอบบางเดียวชอบท่อนฮุก
บ่ต้องถามครูว่าจังหวะใดเพราะ
ลองเพลงนี้ดู
เพลงไหน
ว่าครูบ่รู้จักจังหวะ
ขายก่อยค่อยอาย
มันสิว่าทำนองใดครูก็บ่รู้จักแต่ว่าคันถามว่าเขียนมันเขียน
หายก้อยคอย
คอยอาย
ไปได้
อาย
เป็น
อยู่
อยู่เพิง
ทำนองไปได้แต่
เพิงนา
นา
ว่าถามว่า
ใจ
ใจข้าง
ทำนองหยังอย่าถาม
ข้างปั๊มน้ำมัน
ปั๊ม น้ำมัน
นี่ล่ะไอ้แคทว่า
โชเฟอ
ครูครูหนูสิพาไปออกรายการนำไปนำหนูแหน่ค่ะหาเขาสัมภาษณ์
ร์แท็กซี่คนนั้น วันนี้ทั้งวัน
นี่วางซั่นสิแล้วท่านได้เตรียมกับคนถามน่ะว่า
บ่เห็น สอดมา
อย่าถามมันทำนอง
ไอ้
อ้าย
มันสิไป
เที่ยว
เคยมา
ค้าไปบ่ยากมัน
มา
สั่ง
ไปปล่อยไก่
พวงนมย่างลวกกันแท้
พวงนมย่างลวกคันแท
นา
นา
อืมมีโอกาสมัน
ก้อยขมขม
มันสิมียามสิได้ไปอยู่
ให้อ้ายแน่ ลา
มันบ่ได้พร้อมแค่
ผมตายมา
ขมตายมาบ่เอาเร
บ่เอาเรื่
ื่
องกั
องกั
น
น
เมียนอกสมรส
ปล่อยแต่ที่ซื้อคือ
เอามันคือเอาสิปล่อยมัน
โอ้ยมันเลื่อนจนว่าเขา
<laughs> อย่าหัว
ปล่อย
เมียนอกสมร
เมีย
วาสนาบัก
สมันก็
น้องคนโอ้เมียน้องคน
ไดนอมาทับแล้ว
เมียนอก
ก้อย
แต่ว่ามันมวนแล้วฟังแล้ววาสนาบักได
คนก่อย
เมื่อน้องคนก้อย
นอมันมวน ใส่แค่คำเอาคำเข้าไปซื่อๆ
ตาก็คอยเลี้ยวเอาหนาคือสีแท้ บ่ทันได้ทาแป้งกับบุษน
ฟังแล้วทำนองมันบ่ปานใดบ่
ตาก็คอยเลี้ยวแนมแท็กซี่
บ่รู้ว่าเราสิปล่อยมื้อใดเพราะว่าป๋าเมียมันกำลังดัง
จนหลายจานเกือบลืมเติม
คันซั่นก็จั่งสิฟ้าวปล่อย
เบีย
teaser ออกมาให้เขาอั่น
ลูกค้าคอยตี
มาเฮ็ดอั่นเพลงตัดเจ้าของเฮ็ดอะ
คมหน่อยทา งวัน
ไอ้ต่อไปใส่
เกิดเรื่องหยังน้อ
จักกันจังหวะนี่ถามหามันอยู่นี่
บ่สอดพะวอ
ต่อเลย
ข้างปั๊มน้ำมัน
ขี่รถอันนั้นไปละ จะไปใส่
ได้ค่าเลย
อืม
ไหนอ่ะ
ติดไฟแดงหรือ
ทางปุ่นเฮ็ดหยังกัน
ขนาดรถไฟฟ้า
รถชนกัน
ทางปุ่นเฮ็ดหยังกันกองกันอูยั่วกูปุ่นโอ๊ย
ซ้ำนี่ ขนาดรถไฟฟ้ากับซ้ำนี่ส่วนมีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งนี่
เอา
ซ้อมล้ำครับ
อยู่เลย
ไปเบิก
พี่น้อง
ไอ้กูซ้อมน้
ขึ้นได้ปะ
ซ้อมลำ
ซ้อมล้ำ
ให้ด่วน
พระเอกโกซ้อมลำพี่น้องซ้อมลำ
ไปก่อน ซ้อมล้ำครับพี่น้อง
เป็นห่วง
เทปเปิดบ่ครับฟังจะหน่อยบ่ครับ
สิ่ง
หน่อยเดียวพ่อเด้อ
ไม่ เตรียมไว้ก้อยตามไม
หน่อยเดียวเด้อ
ใหญ่ใหญ่ให่ญ่
สั่ง
สองท่อนนะครับเนาะ
บอบอหอดทอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
บอหอดทอน
สิ่งไม่ไหม
เทียแรกนะครับพี่น้องผิดพลาดประการใดกะ
เตรียมไว้ก้อยตามไม
ขอพี่เอ่อขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นะครับเทื่อแรกของการลำเพิ่นในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ครับผมมาฝึก
่ สั่ง เอาใส่ชาร์จไปไหน ข้างใน
เอาน้ำคู่ดอนนี่แหละครับผม
นี่เดี๋ยวใส่ชาร์จ
และถึงเวลามาจากการ
ข้างใน
พอ
เสียง
เป็นอะไรครับเป็นต่อไป่ต่อได้ปะครับ
แช ในลังเป็น
ม่วนอยู่ค่ะม่วนอยู่ม่วนอยู่
ถุง เอาคือหันหนี
ว่าเป็นจะเป็นมารับเพื่อนได้ปะ
ฮะ
ข้าวเหนียวห่อนห่อน
ครับ
แม่นเจ้าของซ่อง
นึ่งด้วยไฟและใจทั้งดวง
อ่าฝากซ่องน้ำแน่ครับ
<laughs> บ่แล้วดอกเอาไปอยากฝากซ่องแล้วบัดนี้เอาฝากซ่อง
สวัสดีครับครูเพลง
ก่อยบ่ได้
ปล่อยใหม่แล้วพี่น้อง
บ้านนอกครับบ่าวพลมนชัยครับปีนี้มีโอกาสได้มาร่วมงาน
ปานใด สิมาถามทวง
กับอ่าทีมงาน
เพชร
เออ
เพชร
ลำเพลิน
หลานรับบ่ได้อ่ะ
ลำเพลินเฮานะครับฝากช่องน้ำแน่เด้อครับ
แม่ครัว
อันนี้ช่องไอ
คนทรงน้อย
มื้อแรกนี่อ่อนขอแปลวอันนั้นก่อนเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นเอาอ่อนจัดแจงให้อ่อนไปการบ้านก่อน
ช่องพี่คนทรงเนาะ อัน ครูเพลงบ้านนอกก็ฝากช่องน้ำแน่เด้อครับผม
ขั้นบ่มั่นใจคือนางว่าบ่ได้อีหลี
อ่าช่องครูเพลงบ้านนอกเลยล่ะครับพลมนชัยนะครับฝากน้ำแน่นะครับ
ำเขาซุ่มมาใกล้ไปน่ะ
ไม่ค่ะ
บอนมีผู้ติดตามฮอดห้าร้อยคนอยู่พี่น้องฝากแน่เด้อครับผมขอบคุณครับ
ถามอีก เขาเรื่องถามอีก
ค่ะอยู่ในทีมงานเพชรลำเพลินเหมือนกันนะคะ
สวัสดีครับ ฝาก
เออฝากช่องพระเอกโก้เนี่ยน่ะบ่มีคนฟัง
เอา
สวัสดีครับ
อันฝากช่องน้ำนะจ้า
สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม
รับรองแต่ต้องโดนบ่
ฝากติดตามซ่องน้อยๆของบักหลาเนี่ยเด้อครับ
โอ้ย
โก้พงพิพัฒน์เพชรลำเพลินนะครับผมตอนนี้เปิดได้ประมาณ <laughs> หามือแล้วครับตอนนี้
ฟองฟองฉันฝากช่องนะฟองโอ้โห
หกสิบห้าท่านแล้วนะครับยังไงก็ฝากพี่น้องเอฟซี
ออกสดๆฟอง
เพชรลำเพลินนะครับผมพี่น้อง ทั่วสารทิศแล้วครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับผมโก้พงษ์วิพัฒน์เพชรลำเพลินครับ
หลอกกันใช่ไหม
ฝากติดตามได้เด้อพี่น้องครับเพชรลำเพลินเนาะ
เดี๋ยว จะเฝ้า อันโซ่จากหน่อยเนี่ยหาเข้าคือเก่าบ่
ฮะ
โอ้
มันต้องโปรโมทจากของดิ
ปาด มื้อนี้ก็ได้หลายอันแท้
เอาต้องโซ่จักหน่อยติ
ผู้ชายเจ้า
พี่น้องครับ
เอาท่อนนั้นก็ได้
ชู้ มีน้อง
ฝากซิงเกิลแรกแล้วก็ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตเลยก็ได้ครับผม
กดติดตามเลยนะ
อ๋อ
อ้อนเกษราพร Official
ผลงานเพลงฮักเฮาคือเก่าบอจากปลายปากกา อาจารย์พลมนชัย ผู้ประพันธ์เพลงป๋าเมียมาเลยที่กำลังดังอยู่ในตอนนี้สี่
ค่ะ
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าล้านวิวแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าพงษ์พิพัฒน์กับสิยี่สิบล้านวิวคือกันครับ
จวด ค่ะ
สี่ สี่ sample ให้พี่น้องได้ฟังหน่อยหนึงครับฮักเฮาคือเก่าบอครับเกินนะครับเกินเอาน้ำจิ้มนะครับผมถามใจให้แน่ยังฮักยังแค่อายอยู่บ่นอยังเป็นอายคือเก่าบ่คนที่เจ้า
เอา ค่ะเอาดูเอาดู
ส่งมาบังคับไปเรื่อย
รอเดินร่วม ทางฝัน
ติดตาม
หรือว่าเป็นเขา
ติดตามด้วยครับบังคับฮ่าฮ่าฮ่า
คนนั่งเฝ้าเจ้าอยู่ทาง
ติดตามใหม่ด้วยครับบังคับฮ่าฮ่าฮ่าแล้วไม่หัวเราะ
ไกล สถานะอายเป็นจังใดอัปเดตให้ไหมได้บ่นอ
ผู้ติดตามใหม่หนึ่งเกินร้อยพะนะ
ลา
ฮาดม่วนอยู่ม่วนคัก
ฝากไปเด้อครับพี่น้อง
เพลงใต้หรือเพลงเรื่อง
ตอนนี้ อันนี้เพลงเพลงก่อนล่ำ
ก่อนล่ำ
ก่อนลำ
ครับผม
เป็นเกิน
อ๋อโอเคค่ะ
ลำเดือขอนแก่นตอนนี้กะ
เอาฝากได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะสำหรับคลิปนี้สิไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ตอนนี้คือบอ ละ ตอนนี้คือบอ